มาดูความแตกต่างของไส้กรอกหนังกรอบของ 5 เจ้านี้กันครับ CP ราคา 42 บาท ปริมาณ 130 กรัม บูชเชอร์ราคา 59 บาท ปริมาณ 120 กรัม เบทาโกราคา 38 บาท ปริมาณ 125 กรัม BKP ราคา 39 บาท ปริมาณ 150 กรัม ซูเปอร์เชฟราคา 29 บาท ปริมาณ 100 กรัม ชิ้นแรกเป็นของ CP ครับ ชิ้นที่ 2 เป็นของบูชเชอร์ ชิ้นที่ 3 เป็นของเบทาโก ชิ้นที่ 4 เป็นของ BKP แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นของซูเปอร์เชฟครับ ลักษณะภายนอกเขาไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่สีแล้วก็แตกต่างกันที่ขนาดครับ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อนตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มาลองชิมรสชาติครับ CP ครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้เขาจะหอมกลิ่นลมควันขึ้นมาก่อนครับ รสชาติเนี่ยจะออกเค็มนิดๆ รสชาติหวานก็มีครับ แต่ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ตัวเนื้อเขาว่าอันนี้เขาจะมาแบบเนียนๆครับ ส่วนตัวหนังเนี่ยจะกรึบๆกรอบๆครับ บูชเชอร์ครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้เขาว่าเขาหอมกลิ่นลมควันแบบเยอะมากๆครับ คือกลิ่นลมควันเขาคลุ้งอยู่ในปากเลยครับ รสชาติเขาว่าเขามาแบบเค็มแบบอ่อนๆเลยครับ texture จะออกแน่นๆหน่อยครับ ส่วนตัวหนังเนี่ยเขามีความกรอบแล้วก็ค่อนข้างหนาเลยครับ เบทาโกครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้จะหอมกลิ่นไก่ขึ้นมาก่อนครับ เพื่อนๆลองนึกถึงผงปรุงรสไก่ อารมณ์จะคล้ายๆแบบนั้นแต่กลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆครับ เนื้อสัมผัสเนี่ยจะออกแบบนุ่มๆเด้งๆ ส่วนตัวหนังก็จะออกแบบกรึบๆกรอบๆครับ BKP ครับ ไปครับคำโตๆ เพราะว่าอันนี้เขาหอมกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศแบบอ่อนๆครับ รสชาติจะมีความเค็มหน่อยๆ แล้วก็มีความหวานตามมาแบบบางๆเลยครับ เนื้อสัมผัสเขาจะออกนุ่มๆเด้งๆ ส่วนตัวหนังเนี่ยเขาก็กรอบเหมือนกันครับซูเปอร์เชฟครับ ไปครับคำโตๆ เพราะว่าอันนี้เขาจะหอมไปทางกลิ่นหมูครับ จะคล้ายๆกลิ่นผงปรุงรสหมูครับ เพื่อนๆน่าจะนึกออก แต่กลิ่นเขาจะมาแบบอ่อนๆนะครับ ไม่ได้แรงมาก texture จะออกนิ่มๆ แล้วก็มีความเด้งนิดๆครับ ส่วนตัวหนังเนี่ยจะออกไปทางกรอบคล้ายๆกัน รสชาติเขาว่าเขามีความหวานโดดขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็มีความเค็มแบบหน่อยๆ โค้กสรุปไปนะครับ เอาเรื่องรสชาติก่อนนะครับเพราะว่าของ CP กับของ BKP เนี่ยเขามีความเค็มเยอะที่สุดครับ รองมาเป็นของเบทาโกแล้วก็บูชเชอร์ครับ ส่วนของซูเปอร์เชฟเนี่ยเขาจะออกไปทางหวานนำครับ เรื่องกลิ่นนะครับของ CP กับของบูชเชอร์เนี่ยเขาจะหอมไปทางกลิ่นลมควันครับ แต่ของบูชเชอร์เขาจะหอมกลิ่นลมควันเยอะกว่าครับ ของเบทาโกกับของซูเปอร์เชฟเนี่ยเขาจะหอมออกไปทางกลิ่นผงปรุงรสไก่กับหมูแบบอ่อนๆครับ ส่วน BKP เนี่ยเขาจะหอมไปทางกลิ่นเครื่องเทศครับ เรื่อง texture นะครับของบูชเชอร์เขาจะออกไปทางเนียนแน่นแล้วก็เด้งครับ ของ CP เบทาโกแล้วก็ BKP เนี่ยเขาจะออกไปทางเนียนนุ่มแล้วก็เด้งครับ ส่วนของซูเปอร์เชฟเนี่ยจะออกนุ่มแล้วก็เด้งครับ ความเนียนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สุดท้ายเรื่องหนังนะครับเขามีความกรุบกรุบกรอบกรอบคล้ายกันทั้ง 5 เจ้าครับ แต่ของบูชเชอร์เนี่ยเขารู้สึกว่าหนังเขาจะมีความหนากว่าทุกเจ้าเลยครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินไส้กรอกหนังกรอบของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ